ครับสวัสดีครับผมประหยัดธนราชประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร วันนี้ก็ ยินดี ที่ท่านอาจารย์สุวิทย์ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรม อำเภอพนานิคมและคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับทีมที่ปรึกษาหลายส่วนของภาคประชาสังคมนะครับได้มาเยี่ยมและ ได้มาปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนในการที่จะขับเคลื่อน งานภาคประชาชนในการ ดำเนินงานด้านวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นของชนเผ่าบลูซึ่งอาจารย์นะครับได้รับการยอมรับจากพี่น้องชนเผ่าบลูนะครับถ้าจะเรียกว่าหัวหน้าชนเผ่าบลูก็ใช่นะครับวันนี้ท่านได้มาถึงแล้วแต่ข้างซ้ายผมนี้ก็คือ น้องอลิสลาหงสาวงศ์เจ้าหน้าที่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับซึ่ง
สวัสดีครับผมภูริศ วงศ์มณีครับ336หมู่13โคกพัฒนาตำบลไร่อำเภอพนานิคมสกลนคร เป็นเขยของชาวเผ่าบรูอำเภอพนานิคมซึ่งบรูเหล่านั้นเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันมาจากไหนกันแน่หากท่านไปดูตำนานเครือเผากาดหรือตำนานการเกิดของคนจากน้ำเต้าปุงนะครับจะเห็นประวัติการเกิดของคนว่ามีพี่น้องไทโซ่ไทบรูไทโซ่ทะบึงหรืออื่นๆติดตามออกมาเพราะว่าน้ำเต้าปุงแต่โบราณปัจจุบันเราใช้ใส่น้ำดื่มแต่ถ้าเทียบกับทางวิชาการแล้วน้ำเต้าปุงนั่นแหละคือเปรียบเสมือนเพศแม่ดังนั้นผืนแผ่นดินคือมีแม่และพ่อเท่านั้นสองคนแต่จะอยู่ด้วยกันอย่างไรนั้นอยู่ที่ความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันครับ
มีแนวความคิดที่จะรวบรวมพี่น้องชนเผ่าบลูเหมือนเผ่าผู้ไทยไหมเช่นผู้ไทยมีผู้ไทยกะตะผู้ไทยกะแตบผู้ไทยวังผู้ไทยละมาง ผู้ไทยกะป๋องนะครับ ทั้งนี้เหล่านี้รวมเป็นผู้ไทยด้วยกันมาร่วมเสวนาไทยบลูก็เช่นเดียวกันบลูเนี่ยน่าจะไม่มีหลายกลุ่มนะครับคงจะมีกลุ่มเดียวนะอาจารย์เนาะอาจารย์มีแนวนโยบายที่จะ
บรูมีกลุ่มเดียว
รวบรวมพี่น้องเผ่าบลูในสกลนครไหมครับ
ปีนี้นะครับการรวบรวมพี่น้องเผ่าบรู ที่ยังมีความหลากหลาย ในเรื่องของสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่เขาอาศัยอยู่มีความแตกต่างกันละแต่ว่าเราต้องการรวบรวมปีนี้ให้สำเร็จในความเป็นบรูสกลนคร
พิธีกรรมของเผ่าบลูที่มีความแตกต่างจากพี่น้องชนเผ่าอื่นไม่ว่าจะเป็นผู้ไทยไทยลาวไทยย้อไทยยุ้ยไทยโซ่ไทยกะเลิงโซ่ทะวึงก็ดีบลูเนี่ยที่บอกว่าพิธีกรรมที่จะใช้เขยอย่างเดียวเนี่ยเขาสั้นๆครับอาจารย์เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไร
ในส่วนของพิธีกรรมชาวเผ่าบรูซึ่งมีความแตกต่างจากพี่น้องชนเผ่าอื่นๆทั่วโลกผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับจากที่เราได้ข้อมูลมาจากปี 2539 ในบรูครั้งแรกสกลนคร เราพบว่าการประกอบพิธีกรรมศพของเขาให้เขยทำหน้าที่เข้ามาร่วมกับผู้ใหญ่หรือผู้นำในการสวดศพเท่านั้นไม่มีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาสวดมาติกาบังสกุลแต่อย่างใดอยู่บนบ้านไม่มีครับมีตำแหน่งหน้าที่เขยกับหัวหน้าชนเผ่าที่ทำพิธีกรรมที่ต้องประกอบพิธีกรรมอยู่3 วัน 3 คืนเท่านั้น
อื ม
แต่ในส่วนของการเขยตัวเนี้ยเข้ามาอย่างไรเพราะเขยผู้ต้องทำหน้าที่เรื่องการยกการแบกการหาม
เออ
หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องผู้หญิงทำหน้าที่เพียงแค่หาอาหารประกอบอาหารรับเลี้ยงรับรองแขก
อ๋อ
เราจึงดึงส่วนของพิธีกรรมศพซึ่งยังเหลืออยู่ปัจจุบันนี้น้อยมากบทสวดศพยังมีเหลืออยู่กำลังหาคนสืบทอดว่าจะขนาดไหนเปิดว่าหัวหน้าชนเผ่าที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมศพนี้ท่านสิ้นชีวิตแล้ว ยังเหลือลูกศิษย์ของท่านแต่ก็แก่ชราภาพมากแล้วดังนั้นบรูปัจจุบันนี้สกลนครที่เราทำมาเมื่อปีพ.ศ. 2539 เราจึงนำมาพัฒนาเป็นรูปแบบการแสดงชนเผ่าบรูคือดึงจากตำแหน่งเขยเท่านั้นมาเป็นการแสดง
คนอื่นไม่ได้นะ
คนอื่นไม่ได้ครับตำแหน่งเขยเท่านั้น
ผู้หญิงก็ไม่ได้นะ
ผู้หญิงไม่ได้ครับแต่ผู้หญิงนั้นเอามาใช้ประกอบให้เกิดความสวยงามตามรูปแบบ
โอ้ พิธีกรรมนี้เด่นมากเลย อ๋อแต่ความโดดเด่นเป็นผู้ชาย
ความโดดเด่นเป็นผู้ชาย
และก็เป็นเขยด้วย
เป็นเขยด้วย
อืม
ถ้าเขยเข้ามาประกอบพิธีกรรมนี้ไม่ได้เขาอนุญาตให้จ้างได้ครับถ้าคุณกลัว
อ๋อ โอ้จ้างได้อีก
จ้างได้อีก
โอ้จ้างมาเป็นเขยหรือจ้างมาเป็นอะไรครับ
นี่ในส่วนอะไร จ้างมาประกอบพิธีกรรมแทน
อ๋อ
นะ